ไม่ออกไง
คอมแพคกูงงเลย
พี่ใครวะไหน CANNY ใช่ไหมพี่
ก็อ่านไม่ออก
เออ
มาขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้กระสุน
เฮ้ยแก๊สมาละ
เอาปืนแล้วเอากระสุนพี่แชมป์ขึ้นมา
แก๊สมาละฮัลโหล
มาขึ้นมาปืนอยู่ตรงนี้
เอ้ยเจอปืนเดียวได้แล้ว
อ้าวนั่นไงก็ก็กูจะให้พี่เขาไงวางไว้
ก็พี่แชมป์มีปืนแล้วไม่ได้แกไปแล้ว
ไม่มีลูก
เออแม่แน่ไม่มีลูกเนี่ยให้ทำไงอ่ะ
พี่แกทำไมไม่เห็นสะพายปืนอ่ะไม่เห็นสะพายปืนเลย
เอาลูกจะเอาลูก
มาแล้วนะ
อ้าวตายเฉย
อ้าว
อ้าว
ไม่ตาย
โอ้บักเพื่อนเดินชนงานไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอ่ะตายตรงไหนเนี่ย
เอา
สโนวี่ผู้โชคร้ายรอบที่สอง
เอ้ยบักตาย
ตายตรงไหนตายตรงไหนเอากระสุน เอ เค มา
อยู่กับเพื่อนไงให้เพื่อนเก็บเลยหวยเอ้ย
สโนวี่สโนวี่
สโนวี่
สโนวี่
โอ้ มาบังผมกูเดินบักตายเรียบ
ไหนอะ ไหนอะสโนวี่ เอาพี่แชมป์ได้ไปกี่อันแล้วอะ
ร้อยยี่สิบเก้า
เออนั่นแหละแค่นั้นนะพอละ
ขอส่วนเอเคหน่อย
จะใช้ เอ อาร์ ไปสิกระสุน เอ เค มีน้อย
นะ
สัตว์ขึ้นรถมาเร็วๆแก๊สมาแล้ว
ห่วย
ไป โอ้ยเฮียไม่มีเกาะเลยว่ะใครมีเกาะมาเก็บไว้หน่อยดิ
ผมว่าศพผมมันมีเกาะได้เก็บไปเปล่า
ถ้ายิงหัว ยิงหัวพี่แชมป์นี่เป็นไงวะเนี่ย
ตายตาย
พี่แชมป์
ว่าไง
กดตัวทีดูดิ
แล้วจะมามองหน้าอะไรนะฮะ
นี่น่ะ เราก็รอดอยู่แล้ว
มองวิวกัน
การบ้านนี้เอาลง
เวลายิงใช้ third person ยิงง่ายที่สุดนะ ใช้เป้าจุดเล็กนิดเดียวใช้จุดนั้นนะยิงเหนือหัวหน่อยโบะโบะโบะสาย ถ้าใกล้มากไม่ต้องเหนือหัว
เหี้ยประตูบั๊กอีก
เฮ้ยตาย
เฮ้ยใครเอาเออาร์ไหมเดี๋ยวทิ้งให้
นี่ไง วี ไอ พี
เอาเรื่องว่ะ
เดินได้ วี ไอ พีโต
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เฮ้ยยิงดิยิงดิ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตัดเลยตัดเลยตัดเลย
เอาไปตาย
ตายได้ไงอ่ะไม่อ่อนจังวะ
เจอมันสวนตาย
มันล่วงมันล่วงมันล่วงสอง
มีอีกเปล่ามันเล่นกันห้าคนนะอย่าลืมดูด้วย
เออ
ไปเลย
ในพุ่มอ่ะพยายามดูในพุ่มด้วย เฮ้ยมีมีตัวหนึ่ง ว่าละ เลือดไหลเลือดไหล จะตาย ปิดไม่ปิดไอ้เหี้ยต้องยิงในพุ่ม
เป็นไงคิวไว CANNY
เฮ้ย คิดดีว่ะเอาเรื่องว่ะแค่ดีว่ะ หมดยังวะไอ้เหี้ยอยากไปดูอ่ะไปดูของอ่ะ
เออ
กูก็เกือบตาย
เก็บของ
ปั๊มยากัน
เฮ้ยมีตัวหนึ่งมาแล้ว
ไหน
ไง
โอ้โหมา
โอ้ฮอนนะของจริง หมดยังวะ เสี่ยงเองสิบวิมันจะปล่อยแล้วจะปล่อยแก๊สแล้วอีกสามสิบวิ
ไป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 
แม็ก ไอ้แม็ก
เจ็ดเจ็ดสองอะไรสักอย่างเลยนะ
ไม่เคนะเออเจ็ดสองใช่ปะ
เออ แกบอกแล้วแคมป์บ้านเนี้ยมันโหด ก็มันคนละพวกไอ้ห่า
อ๋อ แต่ถ้าพวกเรานี่ถ้าเราเหลืออยู่แบบทีมเดียวนี่คือเราชนะที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ชนะที่หนึ่งชนะที่หนึ่ง
มันไม่ต้องมายิงกันเองอีกใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เจอเก็บมันพร้อม เก็บมัน
อ่าตรงเนี้ยมุมดี
แชมป์เนี่ย
ลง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 
กูเสียวด้านบนมันมาว่ะ
เออก็ดูคนละทางดิ
ไปแยกย้ายกันดู
กล้องส่องทางไกลมีไว้อะดีเว้ย ช่วยได้เยอะ
จอดทิ้งแล้ว
เฮ้ยมีรถมา
ตัดดิ
ไปแล้วไปแล้วลงไปแล้ว
นี่ระเบิดตกไหน พอแล้วไกลขนาดนั้นไม่โดน
พอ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 
เชี่ยระวังระเบิดไอ้สัตว์เสียวระเบิด
ไม่กลัว
ตายห่าเพราะระเบิดไม่รู้เลย
กระโปงระเบิดอะ
เฮ้ยรถมันพลิกแล้วมึงดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
เห็นปะ รถมันไหล
เฮ้ยมันหนีเออรถมันไหลไหลถอยถอย
เออรถระเบิดด้วย
วงก่อนแล้ว
airdrop ลงหัวเรา
ก่อนแล้ว
airdrop ลงหัวเรา
เอาเยี่ยมดักเลยเยี่ยเดี๋ยวมีคนมาแน่
เวลาซูมภาพแม่งเบลอแม่งมองไม่ชัดเลยว่ะ
รถให้มาเดี๋ยวเล่น snipe แล้วเดี๋ยวรู้สึกไอ้สัตว์ ขอให้ได้ snipe เถอะ หัวแตกเลยแม่ คราวที่แล้วสอยไปสามศพ snipe คราวนี้จะสอยสักสี่ศพ เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง เฮ้ยสไลด์โหดด้วยบอกให้
โดนยิงรถระเบิดก่อนนี่คือกลัวไอ้สัตว์ อยู่บนรถยิงอ่ะ รอบนี้เราต้องได้สิบสี่คนด้วย
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว ฟังนะเฮ้ยสัตว์รถทับความ เนินสูงไว้ได้เปรียบ ดูไว้นะว่ามาจากทางไหนอะ เก็บไอ้ดอกมัน
กลัวด้านหน้ามาเดี๋ยวไอ้สัตว์
เออดูไว้ดูไว้ดูไว้ สัตว์เอ้ยไม่มีสไน อีก
User joined your channel.
แย่ว่ะ
First First person หรือทีไอหรือว่าเห็นทั้งตัวก็ยิงได้เปรียบอะ
แล้วแต่ระยะแล้วแต่ระยะถ้าระยะไกลๆให้เตอร์สั้นยิงอะดีแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไอสัตว์ไม่มีสไน
มีอะไรบ้าง
ลูกซองปืนกลแค่นั้นอะ ระเบิดลงแนวตรงนี้ด้วยเฮีย เฮ้ยอยู่ตรงนี้ได้เปรียบ มั่นใจมากอยู่ตรงนี้ได้เปรียบเห็นทุกด้านเห็นทุกด้านเห็นทุกทาง
จะโดนระเบิด airdrop เปล่า
สี่คนแป๊บนึงพี่อยู่ G ระหว่าง จี ห้า กับ เอส สี่ ต้องไปอยู่ตรงนู้นว่ะ เฮ้ยระวังระเบิด
เนี่ย
อันนึงรอระเบิดก่อน
มันทิ้งระเบิดเพื่ออะไรวะ
ไล่คนไง
แคมป์นี้เลยไหม
แคมป์นี่อยู่แล้ว
มันมันแยกคนเขา
ลง
แยกคนละเนินเขา
เออดูคนละด้านอ่ะ ตรงนี้
ใช่
แคมป์ชัวร์ครับจังหวะนี้
สิบสามแล้วเว้ย
เหลืออีกสองทีมกับเราอีกสามคน
เหลืออีกสิบคนอ่ะ ที่เราต้องฆ่า แชมป์มาดูฝั่งนี้คนดิ
เอาเว้ยพี่แชมป์แชมป์ครั้งแรกวะเนี่ย ถ้าได้นี่ครั้งแรกวะเนี่ยพี่แชมป์
ไม่รู้ได้อะไร วะ
User joined your channel.
ถ้าได้แชมป์อ่ะ เคยได้แชมป์ยังพี่อ่ะ
มันได้ กูเคยได้ถึงที่สามไม่ยังไม่เคยที่
เคยได้ที่หนึ่งยังเคยได้ที่หนึ่งยัง
ยัง
นี่แหละครั้งแรกเลย
กูเพิ่งเล่นกี่ชั่วโมงเอง
นี่แหละครั้งแรกของพี่อ่ะประวัติศาสตร์
มันได้อะไรวะได้แชมป์น่ะ
ได้กล่องได้ถุงเปิดกล่องได้เสื้อได้ของ
ของแรปะ
ไม่เลยหรอกก็ได้เรื่อยๆ airdrop อะไรเงี้ย
เครื่องบินมาทิ้งระเบิดหัวเราแน่เลยว่ะไอ้สัตว์
อันนี้เครื่องบินช้าว่ะ airdrop อาจจะอาจจะลงตรงหัวเราอีกรอบ airdrop อ่ะ
เหลือกี่คนนี่
เหลือเหลือสามคนกับสิบสามกับสิบสามคนทั้งเกม airdrop อาจจะลงหัวเราเว้ย เชื่ออย่างนั้นอ่ะ
ว่าน่าจะเลยหน้าเราไปแล้ว เฮ้ยหัวเราเลยไอ้สัตว์
โอ้โหกูนี่แบบโคตรเท่ว่ะจริงวาจาสิทธิ์ครับแล้ว
ทำไมต้องมาเก็บมันแน่เลยดักทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราได้เปรียบ
เฮ้ยหลังมาเออเฮียฮอนนี่หว่า
กูเองกูเองเดี๋ยวกูลงไปเอา airdrop
กูเห็นแล้วเฮ้ยมันมีสามคน
ฝั่งนี้ มีสามเหรอเห็นเห็นเห็นสองว่ะ
แล้วไอ้เฮียระวัง สามสามพี่เห็นหัวอีกนิดปะ ผมวัดกับมันนะ
User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.
โห เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮดบัสวันอยู่ครับ
สไนปะ
ตอนไหนมาแล้วไอ้สัตว์
เออมึงวัดเลยเร็วๆเลยที่มัน
โดนกู
มึงดันมาแล้วเนี่ย
แป๊บนึงวิ่งอยู่
พี่แชมป์ระวังโดนหัวนะ เยี่ยสไนว่ะ
เหลือกี่คนแล้วพี่
User left your channel.
มันก็สไนว่ะ
เหลือเก้าคนเหลือเก้าคน
เออเอาให้ชนะ
มันมีสไนด์ด้วยเหรอ
เออมันก็สไนกูได้ยินอยู่มันยิงมา เห็นปะ
ตายหนึ่ง
เออนั่นแหละ อีกหนึ่งเห็นปะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ซ้ายตัวหนึ่งเห็นเปล่าซ้ายอ่ะตรงเนินอ่ะ
มันหลบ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 กูมันหลบกู
เยี่ยระเบิด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน หมอบต่ำไว้หมอบต่ำไว้ยิงสไนด์ได้เปรียบแล้ว
เหลือกี่คนแล้ว
เหลือแปดแล้ว
แปดคนเหลือแปดคน
ฮอนจ่ายอีกตัวดิ
แป๊บนึงกูจะมองไม่เห็นมัน เห็นละเห็นละ ไอสัตว์แม่งลงไปก่อนไอ้เหี้ย
มันใช่พวกมันหมดหรือเปล่าสี่คนที่เหลือ
อาจจะไม่ใช่หมดเฮ้ยเหี้ยระเบิดลงลงกูระเบิดเมาเมาหลบหน่อยหลบหน่อย
เยี่ยมบินมา
แม่โดนไอสัตว์
มึงรู้ได้ไงว่าระเบิดลงนะ
ใจเย็น
ล่างเว้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยนู่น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  E N E อีกตัวหนึ่งเห็นว่าฮอน
ไหนพี่
เฮ้ยไหนฮอนน่ะ
เห็นละ
E N E
มองไม่เห็นแล้วแค่พิษโดนมัน
โดนพิษด้วยโดนพิษรอให้มันมาใกล้ๆก่อนรอให้มันมาใกล้ๆเฮ้ยสองตัวไอ้ฮอนสองตัว
เออให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมามันเสียเปรียบเราเสียเปรียบเรา เอาวิ่งมามันเสียเปรียบเรา เอาปืนกลยิงเลยระยะเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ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 ติดพิษติดพิษรถรถมาเร็ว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  เลยสองอันเลย
ไม่อะอันอันไหนปั๊มปั๊มดีกว่ากัน
ตายไอ้สัตว์
สวย
โดนยิงไปดิ
เราจะเหลือน้อยแล้วแหละเดี๋ยวกี่คนแล้ว
เหลือสี่คน
มันเหลือสี่
เหลือสี่
เฮ้ยเราสามเราสาม
คนเดียว
เราสามเว้ย
มันเหลืออีกคนเดียว
เฮ้ยลงลงเก็บลงผมจะขับลงโอ้โหยากหนึ่งแพ้สามใช่ไหมใจเย็นใจเย็น จะรีบร้อนเฮ้ยนั่งไงทางซ้ายทางซ้าย
เริ่มเห็นละ
ท้ายเราอ่ะ
ลงรถลงรถลงรถเดี๋ยวรถตกลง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 
บวกมันดิไอ้สัตว์ นี่ยัดแม่ ระวังมันได้เปรียบด้วย ระวัง
ตอนไหนตอนไหน
ระวังระวังพี่
หมอบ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 
เดินรอบไปตามเขา พี่แชมป์ระวังหัวแตกเออ
ลอง ลองลองแกปิดลองแกปิด
พอใส่แม่งถึงปะวะ
ต่อไปเดี๋ยวเล่นเอง
เฮ้ยมันปาโมทอฟมาไอ้สัตว์ ใส่แม่งนี่
ไหนอะมันอยู่ไหนวะ
อยู่นู้นแหละ
ตาย
กูอะฮอน
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาว่ะ
ชนะ
ชนะเหรอ
ถึงกูจะ ถึงกูจะตายอ่ะแต่กูอะฮอนจบนะ
แล้วเราทำไงวะเนี่ย
เอาอ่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 าคำเหลา
รอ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  รอเดี๋ยวมันตายเอง
ตบมือตบมือ
โอ้โหตบมือเฮ้ยยอมยอมไอ้สายชนะเหลือพี่แชมป์สองคนเย็ดแม่
<laughs>
จบนะไอ้สัตว์
กูนี่ยังไม่ได้ยิงใครเลยยิงไปคนเดียวชนะเว้ย
ยิงไปคนเดียวเว้ย ไปดินี่
ไป ยิงไปสี่
เอ้ยจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอาเรื่องวันต่อปะเนี่ยต่อ
เว้ย